สบายดีกับสบายดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพ้อกันเนาะกับช่องของสาวกุ้งปากเซนั่นเองหลังจากที่กุ้งนั้นก็หายหน้าหายตาไป อ่าในช่วงนี้เนาะบ่ได้ค่อยได้ลงคลิปเลยก็เกือบเป็นเดือนแล้วเนาะนี่ก็คือคลิปนี้ก็คลิปในรอบเดือนเนาะที่กุ้งจะมาอัดคลิปนั่นเองเนาะ อ่า หลายคนก็สงสัยเนาะที่ติดตามกุ้งเนาะว่าก็เวลากุ้งลงคลิปเนาะก็ว่ากุ้งนั้นหายไปไสนั่นเองเนาะก็คือกุ้งสิมาเล่าสู่ฟังเนาะว่า อ่าก่อนหน้านี้ก็ย้อนไปประมาณสามเดือนก่อนเนาะนะเอ่อกุ้งนั่นไปใส่ครีมตัวหนึ่งก็คือเป็นครีมทาหน้านี่แหละ อ่ามันเป็นครีมที่ว่าหมู่ก็ขายเนาะหมู่เพิ่นก็ขายใส่มาโดนแล้วน่ะมันเป็นครีมตัวหนึ่งก็ราคาก็ค่อนข้างค่อนข้างแพงเนาะกุ้งก็ได้ซื้อมาดองที่นี่หั้นครีมตัวนั้นน่ะมันมีสาร เฮ็ดให้หน้าของกุ้งนั้นแพ้เกิดการสิวแบบขึ้นแบบหนักเลยแบบเต็มหน้าเลยตอนนี้ก็ยังบ่ทันเซาเนาะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นน่ะแต่ช่วงหนึ่งนะที่ว่ากุ้งไลฟ์สดน่ะกุ้งจะปิดหน้ากากเนาะเพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่แถวนี้เนาะ น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นหั้นกุ้งก็แพ้แมสนำเนาะกุ้งก็ได้แบบมันสิวมันขึ้นหลายตรงนี้นะกุ้งก็ได้ปิดหน้าไว้เนาะแต่ตอนนี้กุ้งก็ยังบ่ทันเซาเนาะแต่ว่าคลิปมันก็บ่ได้ลงเป็นเดือนเนาะกุ้งก็ได้มาอัดคลิปก็คือแบบ มาเห็นเนาะที่กุ้งนั้นบ่ได้ลงคลิปหนึ่งก็คือสาเหตุที่ว่ากุ้งนั้นแพ้สารเนาะแพ้ครีมทาหน้าขั้นรุนแรงเลยแหละ เอ่อกุ้งก็เลยแบบก็อายแหน่เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบกุ้งที่เคยกุ้งลงคลิปเนาะมันก็ หน้าเราก็บ่ได้เป็นสิวเนาะทีนี้แบบมันเกิดการสิวเนาะเราก็แบบ <laughs> ก็อายแหน่เอ่อบัดนี้ก็มันเป็นเวลากุ้งเป็นสิวหรือว่าแพ้สารเนี่ยมันจะเป็นแบบหัวใหญ่ก็คือที่เห็นเด้อนี่ก็คืออีกหัวหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็คิดว่าคงจะดีคงคือสิหายนะเพราะว่ากุ้งก็ตอนนี้ก็ใช้ อ่าครีมบำรุงอยู่เนาะคือตอนนี้แบบว่ากุ้งอะนะครีมเท่าใดที่ว่ามันดีแล้วก็ปลอดสารบ่มีอ่าบ่มีสารน่ะคือแบบตอนนี้กุ้งแบบใช้หมดเนาะก็หมดเป็น <laughs> หมดหลายพันแล้วเนาะกับใบหน้าเนาะแบบว่าจะเป็นทั้งยากินยาทาสบู่ เอ่อครีมบำรุง โอ้ยแบบหลายอย่างหมดหลายพันแล้วเนาะประมาณ สามสี่ พันได้ก็ว่าได้เนาะ ช่วงที่ว่า เอ่อในระยะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนาะมื้อนี้กุ้งก็ได้มาถ่ายคลิปเนาะกุ้งก็บ่ได้ไปไสเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ หนึ่งก็คือช่วงนี้หั้นงานของกุ้งมันก็ได้เนาะเพราะว่ากุ้งเฮ็ดงานบ้านแต่ว่าเป็นงานดอกแม็กมันก็จะใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะงานก็ก็ได้ได้พี่น้องกุ้งเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นเลยแบบ มาห้องสิก็เมื่อยเนาะ แบบว่าสิกินหยังกุ้งก็ มันก็ต้องถ่ายลงเนาะกุ้งก็บ่ค่อยได้กินอะกินแบบกระจุกกระจิกกันนะกุ้งก็เลยแบบบ่ได้กินเป็นชิ้นเป็นอันคือเมื่อก่อนเนาะ กุ้งก็มาห้องก็ที่มันมันก็เมื่อยเนาะเพราะว่ากุ้งเลิกงานทุ่มครึ่งหาสองทุ่มเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่ากุ้งเฮ็ดงานคนเดียวเฮ็ดงานแบบหลายอย่างอะนะกุ้งก็บ่ได้ไปไสแหน่ไปไสก็พาไปพามาเนาะมาเนาะก็ย้านเนาะเพราะว่าโคโควิดเนาะพี่น้อง แต่ว่ากุ้งนั่นก็ได้ฉีดยาอ่าครบสองเข็มแล้วเนาะ เข็มหนึ่งก็จะเป็นอ่าซีโนแวคเนาะแล้วก็เข็มสองก็เป็นอ่าอิหยังก็เอ็กเอ็กตาเซเนกานั่นเองเนาะตอนนี้กุ้งก็ฉีดยาครบเลยสองเข็มแล้วเนาะก็ไปไสก็ค่อนค่อนข้างสบายใจแน่เนาะแต่ว่ากุ้งก็ระมัดระวังตัวเนาะกุ้งก็บ่อยากไปไสดอกเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นมามันก็สิยากเนาะพี่น้อง วันนี้กุ้งก็เลยมาอัดคลิปแจ้งเนาะว่ากุ้งนั้นหายไปไส นี่ก็คือแบบที่กุ้งหายไปหนึ่งก็คือหน้ากุ้งนั้นแพ้ครีมเนาะแพ้สารแพ้คันหุ่นแห้งได้แหละแบบเต็มเบิดหน้าได้แหละแบบอ่ามันก็ยังดีเนาะช่วง ดีที่ว่าอ่ามีผ้า อ่ามีแมสเนาะมีมีผ้าปิดปากเนาะ <laughs> แบบปิดไว้เท่านั้นก็โอ้โหแบบอายเขาเนาะ เมื่อก่อนเนาะกุ้งกุ้งก็เคยแพ้เนาะกว่าสิรักษาไหลกุ้งก็ใช้เวลานานคือกันเนาะบัดมานี่ก็คือแบบ เออเป็นรอบสองเนาะแบบโอ้โหแบบ มันหนักหั้นนะมันหนักกว่ารอบที่แล้วอีกเนาะยิ่งเฮามาปิดหน้าจั่งซี้เนาะแบบเวลากุ้งแพ้ครีมเนาะแบบ สิวของกุ้งมันจะเป็นมันมันบ่เป็นผื่นเดะมันเป็นแบบหัวบักใหญ่เดะแบบเต็มหมดเลยทางนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นเนาะตอนนี้ยังบ่ทันเซาเลยเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องวันนี้เนาะกุ้งก็สิมา อ่าประกอบเก้าอี้เนาะหรือว่าประกอบนี่อะเป็นเก้าอี้ที่ว่า กุ้งนั้นสั่งมาเนาะแต่บ่ทันได้นี่เลยเป็นเก้าอี้ปิกนิกเนาะเดี๋ยวกุ้งสิมาแกะแล้วก็สิมาประกอบ ซื้อมาจากลาซาด้าเนาะราคาสองร้อยกว่าบาท แกะจั่งใดล่ะบัดนี้ ขาดซะบ่ เป็นเก้าอี้เก้าอี้หยังเกาะเก้าอี้สนามค่ะบางทีแบบกุ้งบ่อยากนั่งกับพื้นเนาะเพราะว่า จั่งใดอะเผื่อเนาะเดี๋ยวหน้ากุ้งเซากุ้งก็จะมาเฮ็ดคลิปคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้ใดที่ยังติดตามกุ้งอยู่ก็ฝากให้เด้อเพราะว่ากุ้งอั่นเป็นสิวไง แต่ว่ามื้อนี้หั้นสิมาเปิดหน้าเพราะว่า เอ่อมันก็ดีขึ้นแหน่แล้วเนาะ เก้าอี้แต่บ่รู้ว่าเขาประกอบแนวใดอะ อุ้ยขาดซะบ่ มาแกะกัน คือกุ้งสั่งมาเนาะอันนี้เวลากุ้งกลับบ้านกุ้งก็สิเอากลับเมื่อนำเนาะ <laughs> เอามานั่งชมวิวเถียงไร่เถียงนาเนาะพี่น้อง นี่อันนี้เป็นเก้าอี้พับเนาะมีถุงน้ำแต่ว่ามันประกอบหน้าอะไร เก้าอี้แนวอะไรอะ อ๋อ เก้าอี้ ต่อไปกุ้งกะสินั่งอย่างนี้เนาะ <laughs> อืมโอ้เขาประกอบมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เหรอ อันนี้ก็จะเอาไว้อ่าเอาไว้ใส่เวียเนาะพี่น้องแบบเอ่อนั่งชิวๆเนาะกินเบียร์อยู่ห้องคนเดียวจังซี่นะ ประกอบเซฟเรียบร้อยเนาะก็คือแบบอ๋อกุ้งคิดว่ากุ้งจะเอามาประกอบเองจริงๆเนี่ยเขามาประกอบให้เฮาแบบเรียบร้อยเนาะคือแบบ ราคาสองร้อยกว่าบาทเนาะกุ้งสั่งมาจากลาซาด้าเอง อันนี้ก็ไว้อ่าเอาไว้ว่างขวดเบียร์เนาะหรือว่าขวดน้ำตอนนี้ก็ว่างขวดน้ำไปก่อนเนาะอ่าช่วงนี้เนาะกุ้งก็บ่ค่อยได้มีคลิปลงเด้อพี่น้องเพราะว่ากุ้งนั้นเฮ็ดงานเมื่อยเนาะ แบบว่ามีกุ้งอาจจะบ่ค่อยมีคลิปลงเด้อจังใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้หันกุ้งมันบ่ค่อยว่างเนาะ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะนี่ก็คือแบบกุ้งก็มาแจ้งเนาะเพราะว่ากุ้งนั้นก็บ่ได้ลงคลิปเอ่อเพราะว่ากุ้งนั้นก็บ่ได้ลงคลิปจะเป็นเดือนเนาะกุ้งย้านว่าเฮาบ่ได้ลงโดนเดี๋ยวมันสิช่องเฮาสิมีปัญหาเนาะช่วงนี้ก็กุ้งก็บ่มีคลิปลงเลยจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดติดตามอ่าเป็นกำลังใจให้ช่องของสาวกุ้งปากเซนี่เด้อเพราะว่าช่วงนี้หันกุ้งหัน งานหลายเนาะงานยุ่งเพราะว่ามันก็ใกล้ปีใหม่เนาะกุ้งก็เฮ็ดงาน แบบเมื่อยได้นะกุ้งบ่มีแบบบ่ได้ไปบ่มีเวลาสิไปไสเนาะแบบมันเมื่อยเนาะกุ้งบ่มีกระจิตกระใจอยากไปไสเนาะจังได๋กุ้งก็ขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดติดตามเอาวันนี้กุ้งก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าเอาไว้หน้ากุ้งเซาดีเนาะกุ้งก็สิมา เฮ็ดคลิปคือเก่าเนาะแต่ว่าช่วงนี้หั้นกุ้งขอเวลาแบบรักษาหน้าของตัวเองก่อนเนาะแบบเนาะมันแฮงเห็นคักว่ามันจุดด่างดำเต็มเลยเนี่ย โอเคจ้าตอนนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี